ที่เพชรยนต์นะครับ ผมเป้เองนะครับ รถมือสองนะครับ มีให้เลือกทุกแบบทุกคลาสไม่ว่าจะเป็น vios นะครับ รถกระบะ รถตู้ รถครอบครัว รถ7ที่นั่ง มีให้หมดที่นี่นะครับ สวยมาตรฐานเกรด A มีคนดูแลทั้งหมดเลยนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 ครับมาดูกันก่อนนะครับ อัลติสนะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ที่ผมคัดมาแล้วนะครับ ไปซื้อมาแล้วนะครับ รถทุกคันนะครับ รถทุกคัน มาตรฐานเกรด A ทุกคัน สวยทุกคัน เดิมทุกคันนะครับ และผมบอกเลยว่ารถเนี่ยสภาพสวยเดิมตรงปกนะครับ สวยเดิมตรงปกเลยนะครับ ราคานะครับ 399,000 ถึง 429,000 แล้วก็ถ้าเป็นโฉม minor change ตัว All New 549,000 ก็มีมาดูกันที่คันแรกนะครับ ตัวนี้นะครับได้ตัวโฉม minor change ปี 18 นะครับ ไฟหน้า multi ไฟหน้า multi นะครับ ราคานะครับ 439,000 ไมล์แค่แสนเดียว ปี 23 นะครับ ได้ปี 23 นะครับ ปี 23 ปีใหม่นะครับ รถคันนี้ปีใหม่นะครับไอปี 19 นะครับ ปี 19 นะครับ ไมล์110,000นะครับ ปี 19 นะครับโฉม minor change ราคา 439,000นะครับ ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 8,000 ภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับ มีมาให้นะครับ ให้ดูก่อนนะว่าภายนอกภายในเป็นยังไง ถ้าเป็นสีนี้จะภายในเป็นสีเบจนะครับ สีเบจ Smart Entry นะครับ สีเบจตัดดำนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัยก็control ง่ายเบานะครับ เกียร์ออโต้ เบรกมือ manual นะครับ เบาะสีเบจนะครับ กระจกไฟฟ้ามี push start ให้นะครับ มี push start ให้นะครับ ไมล์แสนเดียว เบาะด้านหลังแถว 2 กว้างนั่งสบายสูงโปร่งแบบนี้เลยนะครับ สวยน่าใช้ใครหาอยู่จัดมาได้นะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ดูด้านท้ายสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นรถที่ขายดีน่าใช้นะครับ อันดับหนึ่งเลยนะเดือนหนึ่งขายประมาณ 60-70 คันนะครับ เฉพาะอัลติสอย่างเดียวนะครับ เฉพาะอัลติสอย่างเดียวนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ มีให้เช่นกันนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นตัวอัลติสนะครับ ปี 19 เหมือนกันนะครับ ปี 19 เหมือนกันราคาเบามันกว่า 10,000นะ429,000นะครับ ดอกเบี้ยนะเริ่มต้น 2.79 นะครับ จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ คันนี้ผมขอรายได้นะครับ ทุกคันนะขอรายได้ 15,000ขึ้นไปนะออกได้เลยนะครับ ผ่อน 7,000 กว่าบาทถึง 8,000 นะครับ มีเครดิตนะครับ ผ่อนเบากว่าคนที่ไม่มีเครดิตนะครับ มีเครดิตจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ แต่ถ้าไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรเลย ออกได้ไหมออกได้นะครับ แต่ดอกเบี้ยก็จะสูงกว่าประมาณ 50 ตังค์นะครับ ดอกเบี้ยจะบวกไปประมาณ 50 ตังค์นะครับ ราคาเบากว่าเดิมอีกนะครับ 49,000 เท่านั้นนะครับ 49,000 บาท ปี 18 นะครับ ไมล์150,000ตัวนี้เป็นตัวรถโฉม minor change ปี 18 นะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับไมล์150,000 160,000ได้ Smart Entry มาพร้อมภายในสีเบจตัดดำนะครับสีเบจตัดดำเกียร์ออโต้ CVT นะครับ เบรกมือ manual นะครับ กว้างนั่งสบายได้แอร์แบ็ก7ใบมาครบเลย โครงสร้างเดิมๆแท้การันตีให้นะครับ แท้การันตีให้นะครับ สีเบจนะครับ ภายในสีเบจ สวยๆแบบนี้นะครับ มีให้เลือกเยอะอยู่นะ มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ คันต่อไปนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินซะหมดเลยนะเกือบหมดนะ เป็นสีพื้นนะครับ ต้องถามต้องขอไปครับ ต้องดูตัวที่เป็นตัวโฉมนี้นะครับ จะได้สีพื้นที่เป็นสีบรอนซ์เงินไม่แตกหักง่ายนะครับ สีนี้นะครับไม่แตกไม่ร้าวสภาพสีโคตรคงทนนะครับ สีเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่ใช่สีทำนะครับ นี่คือสีเดิมโรงงานนะครับ สวยแบบนี้นะครับ ให้ดูฝาท้ายด้านท้ายนะ 465 ลิตรนะครับ เป็นรถที่กว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ 465 ลิตร กว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ภายในก็เดิมๆซีลต่างๆ อยู่ครบนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบยางอะไหล่อยู่ครบนะครับซีลบริถังสภาพเดิมใหม่กิฟเลยนะครับ สภาพใหม่กิฟนะครับ สภาพใหม่กิฟเลยนะครับ หัวน็อตเดิมเดิมนะครับ ได้มาเดิมๆนะครับ สีเดิม ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้ม ใครหานะครับ ผมบอกเลยมีราคานะครับ ตามเลขไมล์นะ ไมล์เยอะก็ถูกหน่อย ไมล์น้อยก็ราคาขึ้นมาหน่อยสักหมื่นสองหมื่นนะครับ เลือกเอานะครับ นี่คือตัวแปรผันเนาะในเรื่องราคานะครับ อย่างคันนี้ 419 ปี 18 นะครับ ราคา 419,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 8,000 นะ บอกไปเลยว่าผ่อน 8,000 ไมล์130,000นะครับ ไมล์130,000นะครับ ไฟหน้า multi กระจังหน้า 2 ชั้น มีไฟ daytime ให้ แม็กเป็น two-tone นะครับ แม็กเป็น two-tone นะครับ แล้วก็คันนี้ราคา 49,000 นะครับ ปี 18 ไมล์137,000นะครับ ไฟหน้า multi ไฟตัดหมอกปีมาให้ครบเลยนะครับ ครบเลยนะ เรียกว่าทุกคันนะสภาพเดิมๆ สวยๆ เกรด A ทุกคันเลยนะครับ มาที่นี่ครบจบได้รถไปใช้ทุกคันนะครับอ่ะผมแถมโปรให้นะน้ำมันเต็มถังไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังนะครับ หรือจะเอาเป็นพวกกล้องหน้าหลังก็ได้นะครับเพราะกล้องหน้าหลังไม่มีนะครับ หรือเป็นบลูทูธก็ได้เช่นกันนะครับ เป้แถมให้ได้หมดเลยนะครับ เป้แถมให้หมดเลยนะครับ อยากได้คันไหนติดต่อหาเป้โทรหาเป้เลยนะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ที่ราคา 49,000 นะลูกค้าจะจองกันเยอะมากนะครับ นี่เป้ก็ติดจองแล้ว นี่ครับ 419 ติดจองแล้วนะเป้จองเองนะ เนี่ยติดจองติดจองนะครับ ติดจองหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นราคา
1 16409,000 นะเนี่ยอย่างเงี้ยครับไม่นานก็ไปแล้วนะครับเนี่ย คันนี้รีบจองเลยนะเพราะราคา 409,000 นะครับ สภาพรถสวยกิฟตรงปกแน่นอนนะครับ เอาไปใช้กันนะครับ ขณะที่บอกราคา 409,000 นะครับหรือ 419,000 รีบจับรีบจองนะครับ ตัวโฉมนี้นะครับก็มี โฉมตัว All New ก็มีนะครับ8761โฉมสปอร์ตนะครับตัว New ราคา 549,000 ผ่อนงวดละวัน 9,000 กว่าบาทนะครับก็มีให้นะครับก็มีให้เช่นกันนะครับ ดูนะครับมีสีบอลเงิน นะครับสีบอลเงินก็มีสีขาวก็มีนะครับสีดำก็มีนะครับมีให้หมดครบจบที่นี่นะครับแคมรี่ก็มีนะครับแคมรี่ 2.0 ตัว G ตัวเป็นตัว G ธรรมดากับ G All New ก็มีนะครับนี่มีให้หมดเลยนะครับ 479,000 อุ้ยราคาดี ไมล์ 170,000ก็มีให้นะครับ ซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้ทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับแคมรี่นะครับ 2.0 ตัว G All New 759,000 ปี 18 ก็มีเช่นกันนะครับอยากได้รถสวยไปใช้นะทักมาได้เลยนะครับมีให้เลือกหมดเลยที่นี่ครบจบนะครับมาหาเป้นะครับดูนะครับให้ดูก่อนรอบๆนะครับนี่เราเป็นบริษัทใหญ่ใหญ่กว่าป้ายแดงนะครับเรียกว่าเป็นบริษัทนะไม่ใช่เต็นท์รถมือสองธรรมดานะครับเราเป็นโชว์รูมป้ายแดงได้เลยนะโชว์รูมที่ใหญ่กว่าป้ายแดงนะครับเป้เพชรยนต์นะครับรถมือสองนะครับมีรถเดินมีรถพาทัวร์ด้วยนะนี่รถกระป๋อเปิดประทุนนะครับโทรมาหาเป้เลย 0947894848 ทัก Line ID โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะทักมาโทรมาได้เลยบอกเลยว่าคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ